ดราม่าโรงงานน้ำปลาร้ากับลูกค้าที่สั่งผลิตสินค้า ก่อนอื่นเราจะไม่วิพากษ์วิจารณ์และตัดสินทั้งสองฝ่ายนะคะ แต่เราลองตั้งคำถามและตอบคำถามเล่นๆกับตัวเองดูนะคะว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะมีสินค้าเป็นของตัวเอง แล้วก็เดินไปที่โรงงานผลิตสินค้า แล้วก็ได้นะคะ ชิมรสชาติและก็มีการตกลงร่วมกันว่าโอเค เราเอาสูตรนี้นะ และในวันที่ผลิตสินค้าล็อตที่ผลิตสินค้าจริง และสินค้านั้นรสชาติไม่เหมือนเดิมที่เราชิม คุณจะทำอย่างไรคะ ถ้าคุณเป็นเจ้าของโรงงานที่ผลิตสินค้า และมีลูกค้าเดินเข้ามา และบอกกับคุณว่าอยากได้สินค้าจำนวนหนึ่งล้านชิ้น แต่ณตอนนี้โรงงานผลิตสินค้าของคุณผลิตสินค้าได้ต่อวันเพียงแค่ สองหมื่น ชิ้น และถ้าคุณอยากได้ออเดอร์หนึ่งล้านชิ้น แต่คุณอ่ะไม่มีทุนที่จะสร้างโรงงาน คุณจะทำยังไงคะ ระหว่างการที่ไปกู้เงินเพื่อสร้างโรงงานโดยที่ไม่มีสัญญาอะไรเลย สอง กู้เงินเพื่อที่จะนำมาสร้างโรงงาน และทำสัญญากับลูกค้าว่าจะต้องออเดอร์กับคุณหนึ่งล้านชิ้นชัวร์ สาม ชวนให้ลูกค้ามาเป็นหุ้นส่วนสร้างโรงงานให้กับคุณ แล้วคุณก็ทำสินค้านั้นให้กับลูกค้าเพียงคนเดียว ลองจินตนาการดูนะคะ ลองตั้งคำถามแล้วก็ลองตอบตัวเองดูนะคะว่าคุณจะเลือกแบบไหน